สวัสดีครับเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เพราะสัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS 16.2 RC หรือ Release Candidate Beta สุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ สัปดาห์หน้าตัวเต็มก็น่าจะมาแล้ว อดใจรอกันอีกนิดครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.2 RC มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS 16.2 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ ที่ต้องการติดตั้งเป็น iOS 16.2 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.2 Beta 4 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ จะอัปเดตต่อหรือรอดูผลการทดสอบใน iOS 16.2 ตัวเต็มไปเลย เราไปชมกันครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.2 RC บน iPhone 14 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดๆ ส่วน Multi Core ลดลงพอสมควรเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ดีขึ้นเยอะ และเป็นการดีขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งแรกในการอัปเดตเวอร์ชันเบต้า จากที่ผ่านมาสลับกันขึ้นลง แต่สำหรับ RC ดีขึ้นต่อเนื่องจากเบต้า 4 ไปอีกครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ จะมีลุ้นแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 14 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 14 Pro Max ปรากฏว่า iOS 16.2 RC ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเฉยเลยครับ โดยใช้ไป 3% เหลือ 97% ในขณะที่ Beta 4 ใช้ไปเพียง 1% เหลือ 99% ต้องไปลุ้นตัวเต็มสัปดาห์หน้ากันแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 16.2 RC บน iPhone 14 Pro Max นี้ ความเร็ว CPU ลดลงแต่ GPU เพิ่มขึ้นเยอะ และใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อยู่และติดตั้งเวอร์ชันเบต้าเอาไว้ จะรอดูผลการทดสอบตัวเต็มแล้วค่อยอัปเดตก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ